สำหรับในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Champion Meeting ซึ่ง Champion Meeting นั้นนะครับผมก็จะเป็นการแข่งขันใหญ่ของทางเกม Uma Musume นี้ โดยจะเป็นการแข่งขันกับคนจริงๆนะครับ ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องทำการปั้นม้าแข่งเพื่อที่จะทำการลงชิงชัยนั่นเองนะครับ โดย Champion Meeting นี้นะครับผมจะมีการแข่งขันในทุกๆเดือน ซึ่งในครั้งแรกสุดของการแข่งขัน Champion Meeting นี้ก็คือ Champion Meeting Taurus Cup นั่นเองนะครับผมโดย Taurus Cup นี้นะครับผมก็จะเป็นสนามโตเกียวนะครับ มีระยะ สองพันสี่ร้อย เมตร หรือว่าเป็นสนามระยะกลางนั่นเอง มีการวิ่งวนซ้ายนะครับผมแข่งในฤดูใบไม้ผลิแล้วก็อากาศแจ่มใสนั่นเองนะครับผม ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันก่อนนะครับผมว่าหลักการของ Champion Meeting นั้นเนี่ยจะต้องทำอะไรกันบ้างนะครับสำหรับในเรื่องของลีกในการแข่งของ Champion Meeting นี้นะครับผม Champion Meeting เนี่ยก็จะมีแบ่งออกเป็นทั้งหมด สอง ลีกนั่นเองนะครับผมซึ่งนั่นก็คือ Open League แล้วก็ Gate League นั่นเองนะครับโดย Open League นั้นเนี่ยจะทำการลงได้ตั้งแต่ Rank B เป็นต้นไปนะครับผมลงมาเลยนะครับเราจะไม่เจอกับ Rank ที่มากกว่า Rank B นะครับผมในส่วนของการแข่งขันลีกนี้สำหรับในส่วนของ Gate League เนี่ยก็คือไม่จำกัดนั่นเองครับเราสามารถที่จะทำการลงได้ตั้งแต่ rank ล่างสุดไปจนถึง rank บนสุดเลยครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการแข่งขันใน Gate League เนี่ยก็จะมีความยากมากกว่านั่นเองแต่ทว่าในส่วนของของรางวัลนะครับต้องเรียกได้เลยว่า Gate League เนี่ยจะให้มากกว่า Open League เยอะพอสมควรเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเราจะทำการมุ่งเป้าเน้นไปที่การแข่งขัน Gate League นั่นเองนะครับผมนอกจากนี้นะครับผมเงื่อนไขในการแข่งขันของ Champion Meeting นี้นะครับผมก็จะถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม รอบนั่นเอง โดยการแข่งขันนะครับผมเราจะทำการส่งม้าทั้งหมด สาม ตัวเพื่อเป็น หนึ่ง ทีมนะครับโดยจะเข้าแข่งขันในรอบที่หนึ่งนะครับถ้าเกิดในกรณีเราสามารถที่จะทำการชนะได้ สาม ครั้ง เราก็จะเข้าสู่กรุ๊ป A ในรอบที่สองนั่นเอง แต่ถ้าเกิดในกรณีเราสามารถชนะได้น้อยกว่า สาม ครั้งนะครับเราก็จะเข้าสู่ในส่วนของกรุ๊ป B ในรอบที่สองนะครับ นอกจากนี้นะฮะในส่วนของรอบที่สองนั้นเนี่ยถ้าเกิดในกรณีเราสามารถที่เข้ากรุ๊ป A ได้แล้วแล้วทำการชนะได้อีกสามครั้งนะครับผมเราก็จะเข้าไปชิงชัยในส่วนของกรุ๊ป A ในรอบ final นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีที่เราทำการชนะได้เพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้นนะครับเราก็จะเข้าไปส่วนของรอบ final ในกรุ๊ป B นั่นเองในทางกลับกันนะครับถ้าในรอบแรกเนี่ยเราตกมาอยู่ที่กรุ๊ป B แล้วไม่ว่าเราจะชนะกี่ครั้งก็ตามนะครับผมจะไม่มีโอกาสที่จะขึ้นไปชิงชัยในส่วนของกรุ๊ป A ในรอบ final ได้นะครับโดยการที่เราชนะในส่วนของกรุ๊ป B นั้นเนี่ยเราจะต้องไปรอชิงชัยในส่วนของรอบ final กรุ๊ป B เท่านั้นครับผมและในทางกลับกันนะครับในกรณีที่ไม่ว่าเราจะเข้ากรุ๊ป A หรือกรุ๊ป B ก็ตามนะครับหากเราในส่วนของการแข่งขันรอบที่สองนี้เนี่ยเราไม่มีการชนะเลยนะครับผมถ้าเกิดไม่ว่าจะอยู่ในกรุ๊ป A หรือกรุ๊ป B ก็ตามแล้วเราทำการแข่งขันไม่ชนะเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ เราก็จะจบการแข่งขันในการแข่งขันครั้งนี้ทันทีนะครับผมเนื่องจากว่าเราไม่สามารถไปต่อได้ในรอบ final นั่นเองนะครับผมตรงนี้เนี่ยต้องระวังให้มากๆนะครับทีนี้เนี่ยเราก็จะมาดูในส่วนของค่า stat ในการแข่งขันของเราดีกว่านะครับผมว่าม้าของเราเนี่ยจะต้องควรมี stat อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับถึงจะเข้าในส่วนของการแข่งขันในรอบนี้ได้โดยเราจะทำการยึดจากการแข่งขันในส่วนของเกรดลีกทั้งหมดเลยนะครับผมซึ่งจะทำการแบ่งเป็นค่า stat ที่ทุกคนสามารถพอที่จะทำได้แล้วก็ในส่วนของค่า stat ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเอาแน่นอนในการแข่งขันครั้งนี้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นในกรณีที่ถ้าเกิดใครทำถึงค่า stat ได้เพียงเท่าไหร่นะครับผมก็เอาเท่าที่ไหวนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปซีเรียสมากถึงขนาดนั้นนะครับโดยเราจะมาทำการแนะนำในส่วนของค่า stat ที่เรียกได้ว่าอยู่ในระดับเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับผมค่า stat ที่แนะนำนะครับก็จะเป็นในส่วนของค่า speed นะครับจะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนะครับผม Stamina จะอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ ขึ้นไปครับในส่วนของ Power เนี่ยจะอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ ขึ้นไป ในส่วนของค่าลูกไฟนะครับผมก็จะอยู่ที่ สามร้อย ขึ้นไปครับ ความรู้นะครับผมก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนั่นเองนะครับผมนอกจากนี้นะครับถ้าเกิดในกรณีคุณทำในส่วนของค่า stat ที่เป็นค่า stat ดังกล่าวนี้นะครับผมคุณจำเป็นที่จะต้องมีในส่วนของสกิล Recovery ที่เป็น Rare Skill หนึ่ง สกิลแล้วก็มีสกิล Recovery ที่เป็นสกิลธรรมดาอีกหนึ่งสกิลนั่นเองนะครับผมในส่วนของสกิล Recovery ตัวธรรมดานี้นะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นการแนะนำเป็นพิเศษเลยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของสกิล Recovery ที่ชื่อว่า Triple Seven นั่นเองครับซึ่ง Triple Seven นั้นเนี่ยจะเป็นสกิล Recovery ที่เรียกได้ว่ามีประโยชน์เอามากๆเพราะเนื่องจากว่าสกิลนี้นะครับผมจะทำการติดก็ต่อเมื่อเรามีระยะทางในการวิ่งอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมตรนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่ายังไงเนี่ยสกิลนี้ก็ทำงานอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดในกรณีใครทำในส่วนของ stat ตรงนี้ได้จำเป็นที่จะต้องมีสกิลนี้ติดเอาไว้ด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับถัดมานี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็น stat ที่สำหรับในการแข่งขันครั้งนี้เรียกว่าเอาชัวร์เลยนะครับผมโดยที่เราจะทำการให้ค่า speed เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ขึ้นไปค่า stamina เนี่ยอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนะครับค่า power เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ ขึ้นไปค่าลูกไฟนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่ สามร้อย ขึ้นไปครับและนอกจากนั้นเนี่ยจะมีในส่วนของค่าความรู้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนั่นเองนะครับผมนอกจากนี้นะฮะในส่วนของค่า stat ตรงนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีสกิล Recovery ที่เป็น Rare Skill อีกหนึ่งสกิลอีกด้วยนะครับผมเพื่อความชัวร์นั่นเองครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของค่า status ที่เหมาะสำหรับในการแข่งขันครั้งนี้โดยที่จะเป็นค่า status ที่เอาไว้สำหรับในการใช้กับม้าแดงนั่นเองนะครับผมหรือว่าพวกม้า debuff นั่นเองโดยค่า speed นะครับผมจะมีตั้งแต่ เจ็ดร้อย ร้อยห้าสิบ ขึ้นไป ค่า Stamina นะครับผมก็คือ หกร้อยห้าสิบ ขึ้นไป ค่า Power หกร้อยห้าสิบ ขึ้นไป ค่าลูกไฟเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อย ขึ้นไปครับ แล้วก็ค่าความรู้เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ขึ้นไปเลยนะครับผม เพราะเนื่องจากว่าม้าที่เป็นม้าแดงหรือว่าม้า debuffer เนี่ยจะต้องการใช้ในส่วนของค่าความรู้ค่อนข้างเยอะนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้เราทำการนำส่วนของค่าความรู้เนี่ยสูงขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าเทียบกับตัวที่ม้าที่เป็นใช้แข่งนะครับผม ดังนั้นเนี่ยเราจึงจะเน้นในส่วนของค่าตรงนี้ให้เยอะกว่าม้าแข่งนั่นเองครับ สำหรับในการแข่งขัน Champion Meeting นี้นะครับผมเราจะทำการส่งม้าทั้งหมด สาม ตัวนะครับผมเป็น หนึ่ง ทีมนั่นเอง โดยปกติแล้วนะครับผมมาตรฐานในการแข่งขัน Champion Meeting นะครับจะสามารถจัดทีมได้ทั้งหมด สอง รูปแบบนะครับผมโดยที่จะมี S หนึ่ง ตัว แล้วก็เป็นในส่วนของม้าที่เป็นม้าแดงหรือว่า Debuffer นะครับผมทั้งหมด สอง ตัวนั่นเอง แต่ถ้าเกิดในกรณีเราไม่ค่อยมั่นใจนะครับผมว่าม้าของเราที่ทำการฝึกมานั้นเนี่ยจะสามารถทำการชิงชัยได้หรือไม่นะครับเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนในส่วนของตัวม้าแดงอีกหนึ่งตัวของเรานั้นเนี่ยให้กลายเป็นม้า S อีกหนึ่งตัวได้เช่นกันนะครับผมซึ่งก็จะมีทั้งหมด สอง ตัวแล้วก็จะเป็นในส่วนของม้า debuff หนึ่งตัวนั่นเองครับซึ่งการจัดรูปแบบในตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบในส่วนของการจัดที่สมดุลที่สุดนะครับผมแต่ถ้าเกิดในกรณีใครที่คิดว่าม้าของเราเนี่ยแข็งแกร่งกันจริงๆนะครับผมจะส่ง S สามตัวเลยอันนี้เนี่ยก็ไม่ว่ากันนะครับและในการแข่งขันครั้งนี้นะครับผมเราจะทำการแข่งขันในสนามโตเกียวนะครับผมและวิ่งวนซ้ายการแข่งขันในส่วนของฤดูใบไม้ผลินะครับผมแล้วก็สภาพอากาศดีนะครับแดดออกนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการแข่งขันในส่วนของ Champion Meeting นี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าสกิลที่จะมีส่วนช่วยในการชนะของเรานะครับผมมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นสกิลกลุ่มสีเขียวนั่นเองนะครับโดยสกิลที่เราจะทำการแนะนำนะครับผมสกิลแรกนี้ก็คือ Spring Runner นั่นเองนะครับผมซึ่งเราสามารถที่จะเรียนได้ทั้ง หนึ่ง วงแล้วก็ สอง วงเลยนะครับสำหรับสกิลที่สองนี้นะครับผมนั่นก็คือสกิล Tokyo Race Course นั่นเองนะครับผมเช่นเดียวกันสามารถเรียนได้ทั้ง หนึ่ง วงแล้วก็ สอง วงเลยนะครับสกิลถัดไปนะครับผมนั่นก็คือสกิล Left Hand ครับผมซึ่งจะเหมาะสำหรับในเรื่องของการวิ่งวนซ้ายนั่นเองครับ สกิลถัดไปนะครับผมนั่นก็คือ Standard Distance นั่นเองครับผมด้วยความที่ว่าในการแข่งขันในรอบนี้เนี่ยจะมีระยะ สองพันสี่ร้อย นะครับซึ่งสกิลประเภท Distance นี้นะครับผมก็จะเป็นลักษณะของการคำนวณด้วยการนำเอาระยะในการวิ่งนะครับหารด้วย สี่ร้อย ดูว่ามันลงตัวหรือไม่ลงตัวนั่นเองนะครับผมซึ่งในระยะ สองพันสี่ร้อย นี้เนี่ยทำการหาร สี่ร้อย แล้วจะลงตัวนั่นเองนะครับดังนั้นเราจึงใช้ในส่วนของสกิล Standard Distance นั่นเองนะครับผม สกิลถัดไปนะครับผมนั่นก็คือสกิล Firm Condition นั่นเองครับเพราะเนื่องจากว่าการแข่งขันครั้งนี้นะครับผมก็จะต้องใช้สกิลตัวนี้เช่นกันครับ แล้วก็สกิลสุดท้ายนี้นะครับผมนั่นก็คือ Sunny Day นั่นเองนะครับผมเนื่องจากว่าเป็นการแข่งขันแดดออกนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสกิลนี้ก็จะช่วยเราได้มากเช่นกันครับ ถึงแม้ว่าสกิลสีเขียวทั้งหมดที่เราทำการแนะนำไปแล้วนี้นะครับผมจะมีอยู่หลายตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเรียนได้ทั้งหมดนะครับจึงเป็นเรื่องยากมากในการแข่งขันครั้งนี้นะครับเพราะเนื่องจากว่าในโหมดปัจจุบันที่เราทำการเล่นกันอยู่นั้นเนี่ย skill point เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีไม่ค่อยเยอะนะครับอีกทั้งเรายังต้องทำการแบ่งในส่วนของ skill point เนี่ยไปเรียนสกิลอื่นๆอีกด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราทำการเรียนเท่าที่จะสามารถเรียนได้เท่านั้นพอนะครับและนอกจากนี้นะครับผมสำหรับการเตรียมตัวในการลงแข่ง Champion Meeting ในรอบนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเราโชคดีมากๆเลยนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าเซิร์ฟ Global ของเรานั้นเนี่ยมีโหมด Room Match เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ยเราจึงสามารถที่จะทำการเช็คในส่วนของสนามได้อีกด้วยนะครับผมซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยจะเป็นสนามโตเกียวระยะ สองพันสี่ นะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดในกรณีเราไปเล่นใน Room Match นะครับเราสามารถที่จะทำการเลือกในส่วนของสนามโตเกียวยูชุนได้ทันทีนะครับผมและถ้าเกิดในกรณีใครที่มีในส่วนของ เมจิโร่แม็กควีนชุดใหม่นี้นะครับผมเรียกได้ว่าคุณโชคดีมากๆเลยครับผมเพราะเนื่องจากว่าเมจิโร่แม็กควีนชุดนี้นะครับจะมีสกิลที่จะติดก็ต่อเมื่อเราไม่มีค่า stamina เหลือแล้วนั่นเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะทำการปั้นม้าของเรานะครับผมและทำการเข้าในส่วนของ Room Match เพื่อที่จะไปทำการวิ่ง test สนามดูได้ครับถ้าเกิดในกรณีเมจิโร่แม็กควีนติดท่าไม่ตายนะครับผมหมายความว่าค่า stamina ที่คุณทำการปั้นมานั้นเนี่ยไม่เพียงพอนะครับผมแต่ถ้าเกิดในกรณีเมจิโร่แม็กควีนสามารถวิ่งได้จนจบนะครับก็นั่นก็หมายความว่าค่า status ที่เราทำการปั้นขึ้นมานั้นเนี่ยค่า stamina เพียงพอสำหรับสนามนี้นั่นเองครับผมอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นทิปเล็กๆน้อยๆและก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายในการเช็คในส่วนของการแข่งขันครั้งนี้เลยนะครับ สำหรับในการแข่งขัน Champion Meeting นี้นะครับผมใน หนึ่ง วันเนี่ยเราจะสามารถลงได้ทั้งหมด สี่ รอบนะครับผมโดยที่เราจะต้องทำการใช้ตั๋ว Champion Meeting เนี่ยเพื่อการเข้าแข่งขันนั่นเองครับซึ่งใน หนึ่ง วันนะครับผมเราจะได้ตั๋วทั้งหมด สาม ใบนั่นเองครับดังนั้นในการแข่งขันในรอบที่สี่เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องทำการจ่ายเพชรเพิ่มนั่นเองนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยมันมีในส่วนของทิปเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมจะนำมาฝากกันนั่นก็คืออย่างที่เรารู้กันแล้วใช่ไหมครับผมว่าการแข่งขันเนี่ยจะแบ่งออกไปทั้งหมดสามรอบนั่นเองนะครับผมถ้าในกรณีใครก็ตามที่สามารถชนะสามครั้งและเข้ารอบกรุ๊ป A ไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ว่าคุณจะเหลือตั๋วกี่ใบก็ตามเนี่ยให้ทำการเก็บเอาไว้เลยนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าตั๋วในการแข่งขัน Champion Meeting นี้เนี่ยสามารถที่จะนำมาเก็บใช้ในวันถัดไปได้นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดในกรณีเรามีตั๋วที่เก็บเอาไว้นะครับในวันที่การแข่งขันรอบที่สองนี้เนี่ยเราก็จะมีตั๋วที่เพียงพอกับการลงสี่ครั้งนั่นเองนะครับผมซึ่งในกรณีตรงนี้เนี่ยหมายความว่าเรามีโอกาสที่จะทำการลุ้นว่าเราจะเข้าในส่วนของรอบ Final Group A ได้หรือไม่นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นทิปเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันแต่ทว่า ในส่วนของตั๋วนี้นะครับผมให้เราเก็บเอาไว้จากในส่วนของวันแรกนี้เนี่ยเพียงแค่สองใบนะครับเพราะเนื่องจากว่าไม่งั้นจำนวนตั๋วมันจะล้นนั่นเองนะครับและคุณจะไม่สามารถใช้เพิ่มเติมได้อีกแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดในกรณีถ้าอยากเก็บจริงๆนะฮะก็ให้เก็บไม่เกินเพียงแค่สองใบเท่านั้นแต่ถ้าเกิดในกรณีถ้าคุณไม่ชนะนะครับผมอันนี้คุณจำเป็นที่จะต้องทำการใช้ตั๋วไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะครับผมซึ่งในตรงนี้เนี่ยเราก็ไปดูกันเองนะฮะว่าเราสามารถที่จะต้องเก็บตั๋วหรือไม่นั่นเองครับและทั้งหมดนี้ก็คือทิปเล็กๆน้อยๆสำหรับการแข่งขัน Champion Meeting ที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้นะครับผมโดยข้อมูลทั้งหมดนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นข้อมูลจากประสบการณ์ตรงในส่วนของการแข่งขัน Champion Meeting ของผมซึ่งต้องขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าให้พูดกันจริงๆแล้วตัวของผมเองเนี่ยเป็นขาประจำในการแข่งขัน Champion Meeting และสามารถที่จะเข้าไปชิงในส่วนของรอบชิงชนะเลิศกรุ๊ป A ได้อยู่บ่อยครั้งเลยนะครับผมดังนั้นแล้วผมจึงค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าผมสามารถที่จะนำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาบอกทุกคนได้นั่นเองนะครับผมถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เอาไว้และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของทางช่องและสำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ